สวัสดีครับพี่เบอร์เบอร์สามเบอร์สี่ครับผม พี่เล่นเกมอะไรกัน พี่เล่น Free Fire ปะ
โอ้ว้าว
ฮัลโหลครับฮัลโหลคนบนเครื่อง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
พี่ผมอยากหัวลั่นนะพี่โพชิงกี่ปะ
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
อะไรวะ
โพชิงกี่ปะพี่
ไม่เล่นแล้ว
กูถามอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนักเลงอ่ะนักเลงอ่ะ
ครึ่งครึ่งแมปลงลงอีเวนต์หมดเลยไอ้เหี้ย
เออเออเออ
เอาแล้วพี่เบอร์สี่ ตาก่อนครับพี่ชาย
มันอาจจะมีบอกว่าพี่บายเนาะ
ทำไมวะ
บนเครื่องอะอยู่เหลืออยู่เท่าไหร่
Help!
พี่เอ้ย พี่ก็เล่นกับผมพวกผมนานๆนะพี่เอ้ย
อ๋อกดติด ถึงกันนอกเลยเฮีย
พี่ก็เติมมาตลอดเลยพี่
ว่าไป
ใครโดดลงที่หลังวะ
มีคนลงวะ เจ็ดแปดคนเลยเพื่อน แจ็คอยู่หน้าหมูเลยเพื่อน ช่วยด้วยแจ็ค เหลือเหลือตัวหนึ่งฝั่งนั้น
ไปลงที่หลังเป็นเกย์
โอ้ย แสดงว่ากูไม่เป็น
เจเนี่ยเลยลูกซอง
ยังไม่ใช่ เอส แอล อาร์ เลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เกมเมื่อกี้เจที่ไม่ได้ใช้
ตาย
ก็โอ้ย
แจ็คแจ็คคน
ก๊อกก๊อก
ก็นี่แปลว่าเขาให้มึงเล่นแค่ปืน เอส แอล อาร์
ใช่นะ
ก็เขาเขียนว่า D ดี เอ็ม อาร์ คือพวกตระกูลสไนคอ พวกมินิอะไรมึงเล่นได้หมด
ไม่เชื่อ
มินิ เอส เค เอส นี่แม่งเล่น PUBG เป็นน้องไอ้ ผมว่าอาร์
ขอ
พี ไม่เข้าไป
โอ้ย
Marked a location.
ยังไม่อิ่มเลย
คน
เสียงใครวะมึงได้ยินไหม เหี้ยคนไอ้สัสชุดแม่ง อาร์ พี
แจ็คมาแล้วแจ็คมาแล้ว ล้นร้านเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ได้ยินอยู่เนาะ ไปดีกลัวอะไรสักแค่สภา
มอสเห็นไหมมอส มอสมันบิน
นี่นะ
อุ้ยเหี้ยแม่งลงทางลงตก
อ๋อมอสกูโดนเลยวะ อ๋อมันที่มันปล่อยนกมาแล้วแม่งมี
ระเบิด
damage ด้วยวะ
เออเพิ่งรู้นี่
ครับพี่
เอ้ยเข้ามา
เฮ้ย
มันปล่อยนกฟีนิกซ์ออกมา
ตรงตรงสะพานมีนะไปยิงไหม
เดี๋ยวกูยิงครบให้ไปเลย
พี่มอสจอดพี่มอสพี่มอส
เลยอีวัน อีอี วัดเดีย
<laughs>
ไปเลยไม่ไปแล้ว
I need consumables.
ตรงไหนวะ
สายยิงครบให้นะ
ด้านล่างด้านล่าง
เรื่องราวแล้วโอ้โห ข้างล่างไปวะ ใต้พัน
เออเนี่ย อันเนี้ยบอส
ใต้พันไม่ใต้พัน
อืมยิงตีนยิงตีน เฮ้ย เอ้ย พี่รอดได้ไงวะ พี่แม่งบุญชูอะ ตอนเนี้ย
เก็บบอลมาตี้
อืมเป็นไงพี่โหดปะน้องๆน้องๆพี่โหดปะ
เอาบุญชู เชื่อบุญถาวร อื
ได้
ม
มึงมึงลองมึงลองปาดิเดี๋ยวกูชุบมึง
ไม่ตาย
ไอ้มอสไอ้เหี้ยเต็มที่เลย
เอ้ยรถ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 
รถใคร
เหี้ย รถกูรถกู
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ที่กระป๋าระเบิดเด่นอยู่ครับ
รถ
ไอ้มอสไอ้เหี้ยไอ้มอสกับทำกูตายจริงไอ้เหี้ย
ป๋าระเบิดเด่นอยู่มาหากูสิ
แต่มันมันจอดมันจอดมันมันลงมันลง
เห็นไหม
หลังหินน็อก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 สองน็อกสองน็อกสอง
จะบอกมั่ว
มอสก็ทำกูตายจริง
น็อกสอง ตามต้นไม้ตามต้นไม้นี่
マークに向かって。
มาเลยมากเลยมากเลย
ตามต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ตามต้นไม้นี่
มอส
ตรงหินนี่มันน็อก
เอ้าทำไม
マークに向かって。
กูขี่เมฆได้นิดเดียวอ่ะ โอ้
แตกเมดแตกเมด
โอ้ยแจ็คเอ้ย
ขี้โม่อ่ะ
ใช่
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนมา
ไม่ใช่ บอสไอ้เหี้ย
บอสบอส
เฮ้ยนี่คนนี่คนนี่คนสาระสาระ
มาแจมของเฉย บอสบอส
มาล้างต้นไม้ไหม
Marked a vehicle.
เรือ
บอสบอส
มันซิกแซกเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนวะ เอ เค สักคูณหก
สามวัดยิงไม่โดนนะเฮ้ย
โอ้ยเนาะ
รู้ของอิ่มเลย
คนจริงเหรอวะ
บอสบอสบอส
หรอ ผลมึงดูชื่อดิ
บอสตั้งชื่ออย่างเงี้ยแหละ
บ่าวบีคุณทรงคอมเพล็กซ์
ใช่เหรอ
อืม
ไหนไม่เห็นมี
ชื่อมัน บ่าวบีคุณทงคอมเพล็กซ์ เฮ้ยคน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 ไอ้เหี้ยเต็มที่
อย่าไปเชื่อบอสอย่าไปเชื่อ
คนที่อะไรเนี่ย
เนี่ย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  เนี่ย หลังหลังต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยมึงอยู่ตะเบียไหม
อ๋อ
ต้นไม้หลังต้นไม้สองตัวสองตัว
บอส
เออใช่
เห็นไหม ไอ้เหี้ยไม่ใส่เสื้อ Power Ranger
บอสบอส ไม่เห็นกูไม่เห็นกู
น็อก
บอสบอสบอส เอ้ยเอายิงกู
เอ้บอสบอส
บอสยิงกู
บอสตายบอสตาย
ไอ้โดนางมาจงเขา
บอสตายแล้ว ตายไปแล้วบอสตายไปแล้ว
เหี้ยไม่ใครบาระเบิด พี่
ทุกคนดูมันเป็นไอ้ขอบ
นี่มึงดูมึงดูมึงดู
ดูอะไร
เย้ดูดิ
ไอ้แจ๊คเอาวง
เห็นไหมเห็นไหม
เอาวง
มันมีขอดีก่อน ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยยอดนักสิ่งสิ่งของละ
เฮ้ย เฮ้ยโดใครยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเหี้ย
ไม่ไม่ใช่กูไม่ใช่
บอสบอส
ใครยิงกู
กูเอ้ยบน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  ชุดเขียวชุดเขียว ที่เดิมเลย
บอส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 
แต่
โอ้ยิงแม่ง คุมปืนไม่อยู่เลย
ไม่น่าเปิดโปรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยต้องเห็นไหมต้องเห็น เฮ้ย
ごめん、天内。俺は今。
รถมาแล้วแม่งมาเจอ
ไปมอสปะ
เปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่งกูกูขับเอง
โอ้ ไปมอสเร็วๆวงมา
มาไหม
อืม
วัดติดเล่น
เออก็ตายหมดแน่
เหี้ยที่ดีฟ
ควายว่าแต่เขา <laughs> ควาย
<laughs> กูเดียวแหละข่าวดีโง่
มันไม่จำเป็นต้องดีไหม เฮ้ยเสียงใครกระโดด ช่างมันช่างมันเข้า
จังแม่งเจ๊ไอ้เหี้ย
เข้าวง
มึงว่าว่าเราจะตายเหรอ
ตาย
เสียงแดงบนที่
เออว่ารถมันพังนี่ว่ะซื้อที่ซ่อมรถไหม สิบบาท เดี๋ยวค่อยไปซื้ออันด้านในดีกว่าโพชิงกี้ได้ไหมโพชิงกี้
หารถไอ้เอา
คืออะไรอ่ะมันทำอะไรได้
เออสมหรือ สมฤาษี
ขอขอขอส่งฤาษี
เฮ้ยมีคนมีคนร่อนลงร่อนลงมาร่อนลงมา เดี๋ยวมีคนร่อนลงมา
เดี๋ยว
บนนะ
<laughs> เคาะเคาะระฆังอยู่
มันมันมาจากเนี่ยมันมาจากไอ้หัวแม่บน
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยมอส
มันร่อน
บอสบอสดีบอส
บอกเลยมันร่อนลงมา
บอสที่อะไรมอสมันจะ
บอสบอส
เอามันเคาะระฆังได้อีกนี่วะ
วัด วัดที่ไอ้เพื่อนไอ้โดน่ะไอ้อินเดีย
ขอให้
บอสมันนี่อะไรเงี้ยดูคอละข้างเลยเสกบอส
มันร่อนลงมาเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ ใช่นะ
บอสบอส
โอเค
เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วไอ้เหี้ย
นั่น
ไอ้แจ๊คไอ้เหี้ย
โอ้โหเต็มเลยโอ้โหเต็มเลยบ้านข้างๆมึงเลยโด บ้านข้างๆเราเลย สองสามตัว
ไม่ทำได้เหี้ยคนเดียวเลย
มอสมอสเยอะว่าเยอะ ชิบหายละ
จังแม่งบวกเลยบวกบวก
โคตรดีฟเลย
มอสมาละ
อุ้ยไอ้เหี้ยโดน
โอ้ยมึงทางกี่โด
ปืนโคตรแรง มอสยังยิงไม่หมดแม็กเลยซ้ำอ่ะ
เบอร์สี่ เบอร์สี่กูล่ามึงแน่ นี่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  หาได้ บอกแล้ว อย่าหายเบอร์หนึ่งกูบ้า
เหี้ยอะไร
เรียกหมอจิตเวชด่วน
<laughs> ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
มาเพื่อนปีปี เฮ้ย
เออผม
แม่งท่าดวนว่ะท่าดวนว่ะ มันโดดลง ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  เอ้าอะไรของมันวะ เขาโดนไปชนตายเหรอ What the fuck เหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งเรา ทำไมมีทำไมมีอาโปอยู่นี่
นั่นน่ะเพื่อนได้ยินปะได้ยินปะ ไหนเห็นไหมเห็นไหม หมีแพนด้า
เพื่อนเราฟังเสียงมั่นใจอยู่
เอ้าน่ะอยู่ด้านนอกอ่ะ
เฮียจัดเฮ้ย
เห็นไหมหมีแพนด้าเชื่อยัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าได้ยินเสียง
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละตรงหมีแพนด้าแถวหมีแพนด้าแหละ
We are number one.
เฮียมันหนึ่งมันไม่ได้เรื่องเฮีย
ใช่เหรอ
เต้นเลยเฮ้ยกูเต้นท่าเพื่อนได้โด
มันก็เต้นได้หมดบอกว่าวะ
ท่าที่จะมึงอยากได้ กูได้ฟรีว่ะกูได้มาฟรีว่ะน้อง
อะไรวะ
ได้มาฟรีว่ะ